ครัวพันล้านนี่ก็ได้ อู้นอนี่มีน้ำมูในเนาะได้เร็วไหมฮันนะ
มันเป็นบองเลย
สบายดีตอนเช้าทุกคนสบายดีตอนเช้าที่ล้องชาน มื้อนี้พายุเข้าเนาะฝนตกเนาะยังบ่เซาบัดนี้ยิบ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 ทางร้านทางด้านหลังบ้านน้องอูกะ มีน้ำหมอกเต็มอยู่เนาะ เครื่องยังบ่ได้ซักออกมา นี่อีแม่ได้ปลามาปิ้งกินมื้อนี้
แม่สิกินปลาเนี่ย
อืมได้ปลามาปิ้งอันนี้แม่นปลาเนี่ยแม่ปลาคีปลา
ปลาปลาลังน้ำนี่ปลาคีราม
ปลาล่างน้ำอันนี้ปลาคีราม นี่
ปลาลังน้ำใหญ่
ปลาน้อยเนาะแล้ววันนี้เฮากะน้องอูมื้อนี้น้องอูสิมาเฮ็ดอัน เฮ็ดอั่วนอเนาะนี่คือนอที่น้องอูต้มไว้เมื่อคืนนี้เดี๋ยวมาเบิ่งวิธีการเฮ็ดอั่วนอบ้านน้องอูเนาะว่าสิเฮ็ดแบบใดโดยการเอาปลาหั่นมาฟักเฮ็ดเป็นไส้มันเนาะนี่ เดี๋ยวมา นี่เนาะเฮาก็เอาปลามาคั่ว
เฮ็ดลายอยู่ว่าเฮ็ด บ่เฮ็ดลายปานใดเด้
เฮ็ดสี่ห้าหน่อ
ว่า แล้วก็ไปซัก ฟักให้มันแหลกๆ
นี่เนาะที่หลังจากเราอันคั่วปลาเอาเกล็ดปลาเอาขี้ปลาออกแล้วก็มาตัดหางมันออก ตัดขี้มันออก เพื่อให้มันฟักบ่ให้มีก้างนะแม่เนาะเออบ่ให้มีอันนั้น
บ่ให้มันแข็ง
บ่ให้มันแข็ง นี่เฮ้ยมันเหลือแต่เอาเดียวแม่เฮ้ยมันเหลือแต่แบบนี้ เหลือแต่แบบนี้นี่ เฮ็ดแนวนี้ไปเรื่อยๆจนหมดป่านี่เนาะนี่ แม่ปีนแล้วมาป่าหั่น
อืม
นี่ ซึ่งอัวนอนี่เป็นอาหารประจำบ้านน้องอูประจำอยู่อยู่ล้องชานนี่คณะเขาเจ้าก็น่าจะฮู้เลยเฮ็ดอัวนอเนาะแต่ว่าน้องอูบ่แน่ใจว่าอยู่อ่าไทยได้เคยอัน เคยกินบ่มีคนเฮ็ดกินบ่น่าจะเฮ็ดกินเลยนะแม่เนาะอัวนอ
เฮ็ดแท้ เพิ่นแฮ่งเฮ็ด
เพิ่นเฮ็ดฮู้เฮ็ดเลยเนาะ
อืม
ถ้าว่าผู้ใดเคยกินอัวนอสามารถเม้นมา สามารถเม้นมาบอกน้องอูได้เด้อว่าเออเคยกินแต่ว่าวิธีการเฮ็ดถ้าน้องอูบ่แน่ใจว่าจะเฮ็ดคือกันบ่
เธอไปสูตรมัน
อือฮึ ไก่น้องอูกะตากะตากมันมือมันเวียนอยู่ พายุเข้าละเสียหญ้าส่วนก็บ่แล้วซะแล้วแม่เนาะ
อืม มันเปื้อนมันมันมันเปียก
มันเปื้อนเสียบ่ได้มันเปียก ดินมันดินมันเหนียวเนาะ
มันเหนียวกว่ากว่าหันแดดแท้
อืม เดี๋ยวมารอท่าตอนฟักเนาะนี่เนาะฮอดขั้นตอนฟักละ
ฟักฟัก
ฟักให้มันมุน
อืมแม่ก็อยากเฮ็ดอยู่เฮ็ดส้มแม่ ข้ามฟักนี่
ส้มปลานะอืม
อืม
เฮ็ดส้มปลาโตเอ้ย บ่มักว่ะเฮาละมักกะดิ
สักปีอัน เพิ่นสิมาซื้อปลานี่แหละไปเฮ็ดเฮ็ดส้มโต
อืม
ฝากไปเฮือนย่าเพิ่นขาย
อืม เก่งอันน่ะสปีเฮ็ดเนาะ
อืม สักปีเฮ็ดเป็น
เดี๋ยวอีแม่ค่อยเอาอันผ้าถูปากก่อน
เอาลูกลองฟักแม่มันก็มันก็เป็นท่อนเออ
บ่ ฟงเนาะ
อืม อืมมันเป็นก้อนบ่นี่
อืม มันเป็นเนื้อเนาะ
อืมคันเฮา ทุบไปซิมันก็ <laughs> แตก
ฟักไปเรื่อยๆแล้วก็ให้มันมุนแม่นบ่
มันมุน ถอนอันนี้ก่อนจะค่อยตักบาดเดียว
ป่านี้เราก็จะฟักให้มันมุ่นเนาะหลังจากที่เราทำความสะอาดอิหยังสิมาฟักให้มันมุ่นๆมุ่นเท่าที่จะมุ่นได้เลยเนาะทุกคนฟักให้ทุกอย่างมันมุ่นเข้ากันหมดเลยนี่เนาะแบบที่แม่น้องอูเฮ็ดนี่ฟัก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 ให้มันมุ่นเอาเกล็ดออกเอาขี้ออกเอาอ่าทุกอย่างที่แบบอยู่แคมอิหยังมันเอาหัวมันออกแล้วก็ตัดฟักให้มันมุ่น แล้วเราก็มาเลือกเอาหน่อเนาะหน่อนี่เป็นหน่อที่น้องอูต้มไว้เนาะเราจะเลือกเอาตัวหน่อใหญ่ๆเนาะเพื่อเอาไปเฮ็ดอั่วเพื่อว่าเอาจะเอาไส้ปลาที่เราตำเครื่องหั้นเอาไส้ในหน่อเนาะนี่น้องอูก็เลือกเลือกเอาแต่หน่อใหญ่ๆเนาะอันนี้เป็นหน่อเหี้ยที่น้องอูต้มนี่ เลือกเอาแต่หน่อใหญ่ๆเลย เพราะว่าหน่อน้อยมันจะใส่ยากนี่ นี่ น้องอูก็จะเลือกเอาแต่หน่อใหญ่ๆส่วนอันนั้นก็อัน
เมียบ่แห้งก็ไปซอกเก็บปลาเมียได้นั่น
ส่วนว่าบ้องมาอันเด้อฮะน้องส่วนตัวหน่อน้อยให้น้องอูเอาไว้แกงกิน นี่
เก้าปี
นี่
คนไปท่า
ส่ำนี้ก็พอเนาะ น้องอูเอาไปส่ำนี้นี่ เอาแต่หน่อใหญ่ๆเลยจะเอามาวางให้แม่ใส่เนาะนี่ก็เป็นเครื่องที่เราจะเกี่ยมใส่เนาะมีข้าวเบือ มีหัวกระเทียมมักเผ็ด มีหัวสีไข่ แล้วเราก็จะเอามาใส่ในครกตำให้มันมุ่นๆเข้ากันเลยทุกคนตำให้มันมุ่นๆเข้ากัน ส่วนข้าวเบือนี้ผู้ใดมักให้มันแน่น ให้แข็งก็ใส่หลายใส่น้อยก็ใส่หลายวันนี้เราก็ใส่เกลือใส่กัวใส่บ่วงบ่วงกาแฟหนึ่งอะเนาะใส่บ่วงกาแฟหนึ่งแล้วบัดนี้เราก็มาตำให้มันเข้ากันตำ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 จนมันแหลกมันเนียนพู้นแหละ เพราะว่าอ่าถ้าเราตำบ่เนียนเนื้อปลาหรือว่าเรามาตำใส่เนื้อปลามันก็สิบ่เข้ากันเนาะทุกคนเราก็ต้องตำให้มันเนียนๆ นี่
ตำเข้าไปเลย
ปลานี่อีแม่ฟักแล้วล่ะเนาะยังบ่ยังบ่พอวะ
พอละ
พอละ นี่เป็นเครื่องที่น้องอู้ตำเมื่อกี้เนาะแล้วละแรกละไปใส่
ลูกปรุงเครื่องแล้วบ่ะ
ฮะยัง
ปรุงแล้วซีมก่อนแม่
ปรุงแล้วซีมก่อนว่ะเอาคิดว่าต้องตำใส่กันเลย
จังแม่นก็แม่นอยู่บ่ได้ปรุงอันเดียวมันบอกอุ๊ย
อะ อืม ใส่ปลาแดกหรือใส่น้ำปลา
ใส่ปลาแดก
อ่ะใส่แป้งนัวเมื่อกี้น้องอู้ใส่เกลือนี่ใส่แป้งนัวแล้วก็ใส่ปลาแดก
พอเนาะ
ลงไปเออพอแล้วบ่ต้องใส่หลายแล้วเอาใส่เกลือได้อะไรได้เค็ม
แห้งช่วงนี้แต่งกินเค็มซะแล้ว
อืมส่วนนี้กินเค็ม
เลยเผ็ดเลย
หนักมือตลอดนะอ่าอะไรบอคนเข้าไปเราต้องเฮ็ดให้มันเผ็ดๆหน่อยนึงเนาะเพราะว่าปลามันจั่งสิบ่คาวนะแม่เนาะคันเฮ็ดบ่เผ็ดนี่ปลามันสิคาวหอมมาใส่ก็สิมีหอมอ่ะผักอีตู้กับหอมบั่วผักอีตู้แม่นหยังผักอีตู้คือใบแมงลักแล้วก็ตำให้เข้ากันนี่ แต่แซ่บหน่อยเนาะ ตำให้มันเครื่องกับปลานี้มุ่นเข้ากันเลยทุกคน เหนียวขนาด หอมเลยเนาะ จับให้ หอมมาก ว้าว มาเลย
ได้แหละ
ได้แล้ว นี่ทุกคนแล้วเราก็มาผ่านอกให้มันดูเครื่องกลางอันนี้อู้น้ำเราออก เราก็เอาไส้นี่ใส่ในนี่ ก็แค่นี้นะทุกคน
แบบนี้บ่
เออนี่อีเมลลองใส่แม่มันจะใส่ นี่ นี่ เห็นบ่นี่
จอง
บ่วงเอาที่เหรอวะ
เออ
เนาะ
จองก็ได้
จองก็ได้วะ
เออ
นี่นี่นี่คืออ้วนอ
<laughs> เอาป่ามายัดใส่นี่ก็เป็นอ้วนนอ
อืม อีเมลว่าสิเฮยัดเข้าไปในยุ่งยากโคตร
นอใหญ่หั่นนั่นยัดเข้าในก็ได้นอใหญ่ ได้บ่ซ้ำนี้
ได้ นี่
แบบจังซี่
เออแล้วเรามานึ่งน้ำนี้แบบนี้ นี่ มา ใส่อีก ไอ้นอนอยแย่กับเฮ็ดได้หมดอันนี้นะ
อืม ทาว่าไปซอกนอใหญ่
เออ
ในมันหลายเราก็บ่ใส่หลาย
อืมมา
อืม
แล้วก็นึ่งนึ่งให้ซีนนี่สุกอันนี้ ที่แรกเอาเฮ็ดนั่นเราคิดว่าตอนนั้นเราเฮ็ดเขาจะเฮ็ดนะคิดว่าเอานอดิบๆมันก็มาเฮ็ด
อืม มันบ่ได้สุกได้
อืม
นอนี่เราก็ต้องต้มก่อนแหล้ว
นี่ กับตอนน้อยเฮางึดเท่งก็จะเฮ็ดไข่ปิ้งค่ะนะ งึดแท้งึดว่าแม่นเดี๋ยวเอาไข่ใส่หั่นให้เดี๋ยวคือเสียบไม้ได้อีกว่าซั่นเด้ แม่ผ้ามัน กลัวพันล้านนี่ก็ได้อู้นอนี่มีน้ำหมู่ในเนาะได้แล้วไหมหั่นน่ะ
มันเป็นบองเลย เราบ่อยากใส่หลายก็ได้
อืม ว้าวน่ากินมากเลย ใส่เข้าไปนะคุณแม่ ยังไปอันน้อยกว่าวัน
เพราะว่าสิเป็นแต่ว่านอกกันอย่างนี้
เอานอมาใส่อีกเนาะมันบ่พอนี่ทุกคน โอ้น่ากินมากเลยอ่ะโอ้โห น่าอร่อยมากเลย ว้าน้องอูอยากให้มันสุกเลยนี่ ไม่ให้อ้วนได้ไงก็ของกินอร่อยทั้งนั้น <laughs>
นออัน นอใหญ่อันนี้อยู่
ใช่ป่ะ
นึ่งมาแล้วเราก็เอาตัวนี้เป็นนอกกลับ ไปแล้ว
อืมมีแต่นอกับนอแม่นบ่
อืม เอานอกข้างนอก แม่ว่าเอานอนี้กลับกับอัน อัวนี่เอากลับกับอันนี้เลย
ไปอีแม่ลองจับกล้องให้เฮาเฮ็ดเบิ่งดูวัดหนึ่ง เอาเบิ่ง อ่ะให้น้องอูให้แม่จับกล้องให้เด้อ ลองเบิ่งบัดหนึ่งได้บ่ นี่
ตักลายบาดเดียว แปลงให้มันงาม
แน่นอนอยู่แล้ว คนสวยก็ต้องคู่กับ
ฮุบมันเข้า
สิ่งสวยๆ อากาศ
นี่ตัวนี้แม่ผ้าแล้วเด้อ
มีอีแม่พาแล้ววะ มีเฮียนให้อีแม่จับกล้องเนาะ จับง่ายอยู่ดอกกล้องนั่นน่ะแม่เนาะ
อืม
บ่คือโทรศัพท์แม่นบ่
ฮุบฮุบเข้าได้ไหมให้มันบานลาย
นี่ว่ะ
เออ เฮ็ดใหญ่โพดแล้วฮุบฮุบมันเข้า
นี่ลูกก็ฮุบเขาแล้วเด้ แม่เดี๋ยวบัดนี้
นี่อันเติม
อันนี้เนาะ
อืม
ตัวนี้อีกไหมตัวนี้ว่ะ นี่เป็นนอเฮียที่เราไปหาเมื่อวานนี้เนาะ คัน
อืม
คันแบบว่าอัน อันนั้นมันอยู่หม้อนี่โอ้ยเอามาจากสามกระตีบเลย ขี้โมย <laughs> ตีบเดียวมันก็เป๊ลงมาเจ็บเกือบตาย นี่ อีกอันสุดท้าย สุดนี้จะทำไปแล้ว
อืม
อืม น้อยพูดอะไร พอดีเนาะ
อันใดน้อย
นอนี่ ค่ะ
โอ้ยบ่ไปเฮ็ดซ่องอัน มันมีแต่เฮ็ดลายบ่ลาย
สเปนเด้อจังแซ่บ กินไล่ นี่แล้วแล้วอีเมียกองเบิ่ง ว้าวมาบัดนี้ เปิดไฟแล้วครับเปิดแล้วว่าไฟนี่เปิดแล้ว ฟ้าบัดนี้ เอาฟ้ามางวามฟ้าอยู่ใส่ ไปทุกคนบัดนี้รอท่าให้มันสุกเนาะแล้วเรามาเบิ่งตอนมันสุกพร้อมกันเลย
แม่สุก
นี่ทุกคนหลังจากที่เรานึ่งแล้วเนาะบัดนี้เราจะมาเบิ่งว่ามันสุกแล้วบ่ ว้าวหาแม่อันเดอก็ นี่ทุกคนยังบ่สุกตี้นี่ ยังแม่ ถามว่ายังทางเหนือ อีกหน่อยนึงแม่ เพื่อความซัวเนาะ อีกนิดนึงนะทุกคนถึงจะได้กินนี่หน้าตาน่าอร่อยมากเลย
เอาแห้งละปลา
นี่คือของกลิ่นน้องอู้เนาะนี่คืออ้วนนอเนาะอืม นี่
มีปิ้งปลา
อันนี้คือปิ้งปลา ปิ้งปลาล่างน้ำ
อืมแซ่บ
แซ่บบ่ อันนี้เป็นปิ้งปลาขี้ลามอันนี้อันนี้ปลาขี้ลาม เห็นไหมปลาขี้ลามปลานี่จะกินขี้มันได้ทุกคน มือน้องอู้ก็สิแบบเปื้อนๆนั้นหน่อยนึงเนาะไปหาน้องเมื่อวานนี่ นี่ นี่อ้วนนอเนาะ ป้ามาให้อ้วนได้ไง อืม อืมครับ ครับ
แบบว่าลูกกันนะ
อืม อืม เข้าไปละ
เอานอแล้วมาพาดใส่นี่บ่
อืม
มันก็เป็นอ้ว
อืม อืม อืมอร่อยครับผม อืมป่าเนาะ อืม อืม อ่ะ
ปลาลังน้ำเห็นบ่
อืม
ฟังรสมันเป็นนัวๆเอิ้น
อืม
มันมันอีกอะ ปลาลังน้ำ
หอมมาก อืมแซ่บ ให้ทุกคนน้องอูจะจำให้เบิ่งอีกเอาหมดละ ตัวไม่เนาะ อืม อืม <laughs> ครับ ไม่มีคำไหนจะบรรยายนะ
รสพอดีเลย
เขาพอดีหาไว้แล้ว
ไปเพิ่มอีกหน่อยหนึ่งเค็มมันเค็มละ
อืม เมจิกนอกเขาเดียว อืม นี่ ครับ
บุ้งเหรอ มันเข้าทางนี้เลยว่ะ
อืมแซ่บอ่ะข้าวแซ่บอ่ะ ถ้าบริเบาบริเบาคือตัว แซ่บแท้ อืม อืมแซ่บมากมากเอ้ย อันนี้เป็นนอที่อันเราเอาไส้อะนะฮะเราเอามากินคืนวันนี้ อืม ครับ <coughs> อืม คลิปนี้น้องอูกับซิปิกคลิปเพียงเท่านี้นะทุกคนฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้น้องอูเด้อกับแม่ให้คลิปต่อไปบ๊ายบายกินข้าวกันบัดเนี่ย